ONE Championship ส่องกิจกรรมนักกีฬาก่อนลุยศึก ONE Fight Night สิบเก้า อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแฟนกีฬาทั่วโลกจะได้รับชมความดุเด็ดเผ็ดมันของ ONE Fight Night สิบเก้า ที่จะนำทัพนักกีฬามาโชว์ฝีไม้ลายมือกันที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เริ่มคู่แรกเวลา แปดนาฬิกา โดยบรรดานักกีฬาทั้งหมด สิบแปด ชีวิตที่ร่วมทำศึกในอีเวนต์นี้ต่างได้ทยอยเดินทางกันเข้ามาเก็บตัวตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพ โดยมีกิจกรรมต่างๆที่ ONE จัดเตรียมไว้เพื่อให้นักกีฬาได้สนุกและผ่อนคลายรวมทั้งยังมีบรรยากาศเบื้องหลังที่ไม่มีใครเคยเห็นก่อนที่พวกเขาประชันฝีมืออย่างเข้มข้นบนเวทีจริงเช้าวันเสาร์นี้ ซึ่งเราได้รวบรวมคลิปวิดีโอมาให้แฟนๆได้ชมกันพอหอมปากหอมคอ ติดตามรับชมการถ่ายทอดศึก ONE Fight Night สิบเก้า เสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ผ่านทาง watch dot onef dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา แปดนาฬิกาและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย รับสัญญาณสดเวลา สิบนาฬิกาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ต เมเจอร์